พึงตั้งใจ ในการ เจริญสติ ทำความเพียรทางใจ ปรับร่างกาย ปรับจิตใจ ให้สบาย ให้คลี่คลาย ตั้งกายตรง แต่ไม่เกร็งตัว ปรับผ่อนคลาย สรีระร่างกาย กล้ามเนื้อทุกสัดส่วน จิตใจก็ให้ คลี่คลาย ให้ปล่อยให้วาง ให้เป็นปกติ ไม่จดจ้องเพ่งเล็ง รับรู้ดูเบาๆ จิตเนี่ยพร้อมจะ ผ่องใส ถ้าใจปล่อยวางได้ ทางใจ รู้ละรู้ปล่อยรู้วาง จิตก็ คืนสภาพ เข้าสู่ความผ่องใส สติระลึกใส่ใจสัมผัส ที่ร่างกาย ทุกส่วน ในความรู้สึก ความเย็น รู้สึกเย็น ความสบาย รับรู้รับ ทราบ ปล่อยวาง วางเฉย สติสัมปชัญญะ เป็นตัวการปฏิบัติ ก็ปฏิบัติ อยู่ที่กาย เวทนา จิต ธรรม ใส่ใจระลึกรู้อยู่ ที่ร่างกายนี่ หายใจเข้าหายใจออก ก็สติตามรู้อยู่ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ รู้อย่างปล่อยวาง รู้สักแต่ว่ารู้ สังเกตความรู้สึก ในการหายใจเข้าออก ก็มีความรู้สึก ความสบาย ความไม่สบาย ความเย็น ความร้อน ลักษณะตึงๆ หย่อนหย่อนไหวๆ กระเพื่อมสะเทือน เป็นสภาวธรรม สภาพจิตใจเป็นอย่างไร ก็ระลึกสังเกต สภาพของใจ สบายใจ ไม่สบายใจ ขุ่นมัว หรือผ่องใส นี่คือสภาวธรรม คือสภาพธรรม ผู้เห็นธรรมก็เห็นสภาพธรรมต่างๆเหล่านี้เป็นเบื้องต้น นะเรียกว่า เข้าถึงธรรม รู้ธรรมเห็นธรรม สัมผัสด้วย ตนเองด้วยใจของตนเอง สันทิฏฐิโก พึงเห็นได้ด้วยตนเอง เห็นได้จริงๆ คือสัมผัสรับรู้ได้ด้วยใจด้วยตนเองจริงๆ เพราะว่าเป็นจริง เป็นสิ่งที่มีจริง ความไหว ความเย็น ความร้อน ความตึงหย่อน ความสบาย ความไม่สบาย มันเป็นจริง เป็นสภาวธรรม เข้าไปสัมผัสอย่างนี้ก็เรียกว่าเข้าถึงธรรม ธรรมที่เป็น อัพยากตธรรมบ้าง ที่เป็นกุศลธรรมบ้าง ที่เป็นอกุศลธรรมบ้าง แต่ว่ายังเป็นโลกียะอยู่ เข้าถึงธรรมในระดับโลกียะไปก่อน จึงจะไต่ลำดับ พัฒนา เข้าถึงธรรมในระดับโลกุตระ คือธรรมที่เป็นมรรคผลนิพพาน นั่นก็เป็นธรรมระดับ ความหลุดพ้น ต้องอาศัยธรรมในโลกียะ เป็น ทางดำเนินไป เนี่ย เพราะฉะนั้นการระลึกรู้ ความไหว ความเย็น ความตึง ความแข็ง เนี่ยเป็นการรู้อัพยากตธรรม เป็นธรรมที่เป็นกลางไม่เป็นบุญเป็นบาป เข้าไปรับรู้ความสบายกาย ไม่สบายกาย นี่ก็เป็นธรรมะ เป็นอัพยากตธรรม เนี่ยเสียง ได้ยิน สติระลึกรู้ แล้วก็รู้ไว้ที่ใจ ไม่ต้องวิ่งไปหา มันก็รับรู้ในสภาพในตัวเองได้ยินได้ยินได้ยิน เสียงต่างๆ มันก็วิ่งเข้ามา สัมผัสหูรู้ไปที่ใจ นี่ก็เป็นธรรมะ เนี่ย ถ้ามีสติระลึกก็เข้าถึงธรรมได้ด้วยตนเอง เสียงได้ยินก็เป็นธรรมะ ระลึกรู้ได้ สภาพได้ยิน สภาพรู้กลิ่นรู้รส สภาพเห็น เนี่ยเป็นธรรมชาติเป็นธรรมะธรรมะก็คือธรรมชาตินั่นเอง ผู้เข้าถึงธรรมก็คือเข้าถึงธรรมชาติ เพื่อ ละเพื่อ หลุด จากความเห็นผิดยึดผิด ที่ว่าเป็นตัวตนเป็นเราเป็นของเรา ธรรมะหรือธรรมชาติก็สักแต่ว่าเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราของเรา นี่ว่าต้องระลึกรู้ไปเรื่อยๆ สติที่ระลึกใส่ใจอยู่เสมอๆก็จะสะสมเหตุปัจจัยของปัญญา ความรู้แจ้งเห็นจริง ก็อาศัยจากการที่ต้องมีสติ มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่บ่อยๆเนืองๆ เนี่ยก็รู้อยู่ในกายในใจ ไม่ได้ไปรู้อย่างอื่นที่ไหน ใจมันเผลอก็รู้ ใจมันคิดนึกก็ให้รู้ ใจมันวิตกวิจารวิจัยสงสัยก็ให้รู้ รู้ลักษณะ ที่กำลังปรากฏ หมดไปแล้วก็แล้วไป หัดใจให้ปล่อยให้วางอยู่เสมอๆรักษาความเป็นกลางไม่เพ่งไม่เผลอ พอดีพอดี เรียกว่าประคับประคอง โอโลมปฏิโลมเพื่อให้มันได้ส่วนเพื่อให้มันเป็นกลาง เพราะมันคอยจะล้ำหน้าบ้าง เพ่งเกินไปก็ล้ำหน้า หย่อนเกินไปก็หลุดลอยเผลอเลอ ต้องคอย ประคับประคอง นะให้มันพอดี มันก็มี ผิดพลาด ก็รู้ ความไม่พอดีเกิดขึ้นก็รู้ จ้องไปก็รู้ เพ่งไปก็รู้ เผลอไปก็เอารู้ อย่าไปทำอะไรให้มันชัดทันทีไม่ได้ ไปพยายามให้มันชัดมันก็ไปเพ่ง ระลึกธรรมดา ธรรมดา ถึงเวลาที่มันมีกำลังมีประสิทธิภาพมันก็ชัดของมันเอง มันยังไม่มีความสามารถแต่ไปทำเกินความสามารถ มันก็เคร่งตึงเคร่งเครียด นั้นเอาแค่รับรู้รับรู้รับรู้ปล่อยวาง ระลึกระลึกเป็นปัจจุบันสั้นๆปล่อยปล่อยวางวางว่างว่าง รักษาความปกติเป็นกลาง แต่ว่าต้องสัมผัสสภาวะไว้นะ สติต้องสัมผัสสภาวะอยู่เสมอ ไม่ ทางกายก็ทางใจอยู่ หรือคู่คู่กันไป ความสบาย ความไม่สบายมันก็มีอยู่เสมอ แม้เพียงบางเบา ความสบายเล็กน้อยความไม่สบายเล็กน้อย ความเย็น รู้สึกมีความเยือกความเย็น การสัมผัสถูกต้อง ทางผิวหนังสัมผัส ความอ่อนความแข็ง ในกล้ามเนื้อในอวัยวะภายใน ก็มีการสัมผัส ความตึงความหย่อนความไหว ความร้อนความเย็นเหมือนกัน สังเกตดูมันมีความรู้สึก ทั่วๆทุก ส่วนของร่างกายนะ ที่ศีรษะมันก็มี ความรู้สึก ในสมองก็มีความตึงความไหว ขัดขัดตึงตึงมึนมึน สมองก็ ทำงานตามกระแสจิต ตามความคิด มันจึงมีตึงมีไหว คิดมาก เพ่งมากก็ตึงมาก รับรู้ปล่อยวางคลี่คลาย ที่ตามันก็มี ความไหวๆตามกระแสจิต ตาต้องกรอกกลิ้งหนังตาต้องกระพริบ ไปตามกระแสจิต ที่ปากก็มีความรู้สึก ปากเม้มเข้าหากัน ก็มีความสัมผัสรู้สึก อ้าปากหุบปากสัมผัสเคลื่อนไหว ในปากในคอก็มีความรู้สึก กลืนน้ำลายทีก็มีความรู้สึกเคลื่อน บีบรัด ผิวหน้าใบหน้า ศีรษะมันมีความรู้สึกทั้งนั้น ความตึงๆไหวๆเย็นๆร้อนๆ เย็น ลำตัว ที่คอที่ทรวงอก ที่ไหล่ที่แขนที่มือที่เท้า สังเกตว่ามีความรู้สึก ถ้าระลึกความรู้สึกโดยไม่เห็นเป็นรูปร่าง ก็จะเป็นปรมัตถ์ ล้วนๆขึ้น ถ้ามีรูปร่าง ปนอยู่สลับอยู่ก็มีบัญญัติเข้ามาด้วย ถ้ารู้เพียงแค่รู้สึกเย็นไหวร้อนตึง ไม่มีรูปร่างไม่มีความหมายอะไร ยังก็เป็นปรมัตถ์ล้วนๆ เป็นสภาวะธรรมล้วนๆขึ้น แต่เมื่อไปเพ่งไปจดจ้องมันก็เลยไปเป็นบัญญัติ มีรูปทรงสันฐานของกายมีความหมายว่านั่ง มีความหมายว่าเข้าว่าออก แล้วก็เป็นบัญญัติ การไม่เพ่งก็ต้องรู้จิตใจคู่กันไปด้วย รู้จิตช่วยให้ถ่วงดุล ไม่เพ่งกาย รู้ใจไว้เสมอเสมอ กายรู้สึกเย็น ใจรู้สึกอย่างไร ใจสบายใจไม่สบายใจคิดนึก ต้องระลึกรู้อยู่ เรียกว่าการรู้สภาวธรรม ธรรมะธรรมชาติความจริง แล้วก็ปล่อยวางอยู่เสมอ หัดปล่อยหัดวาง สักแต่ว่าไว้ ไม่ยินดีไม่ยินร้ายด้วย